สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องณิชาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้มาดูกันว่าณิชาช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกอะไรบ้างนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ หลังคลิปเรามีวิธีการทำปุ๋ย เพื่อบำรุงต้นไม้กันด้วยนะคะ เร่งผลเร่งดอกติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่น่าจะถ่ายรูปให้ป้าออมดูนะคะ
วันนี้เราจะพาไปชมสวนใช่ไหมคะ น้องณิชาจะพาไปชมสวนนะคะพาเดินไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มาตามมา
ตามมาแล้วค่ะ บริเวณบ้านเราเท่าไหร่เนี่ยประมาณ40กว่าตารางวานะคะ มีต้นไม้อะไรบ้างคะ
ต้นไม้แบบนี้ต้นไม้แบบนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ๆนะคะ โอเคค่ะ
ต้นใหญ่ๆอย่าไปดูมาติดอยู่ในกิ่งไม้
แล้วมีอะไร รูปปั้น
พ่อเอาแฝงเลยนะคะ
ค่ะ รูปปั้นรูปนกแก้วนะคะ
ดูต้นไม้มันโหดหน่อยนะคะ
ค่ะ
อย่าไปดูต้นไม้อื่นเลย ค่ะ
ค่ะ
ต้นไม้ แฝงหน้าบ้านไหมอย่าไปดู รถคันสีฟ้าถ่าย
หน้าบ้านเรามีอะไรบ้างคะ เราอะไรปลูกข้าวโพดไว้ใช่ไหมคะ
มีต้นไม้ ที่สวยที่เดี๋ยวตามยังไม่ถึงอ่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งเป็นต้นข้าวโพดสามเป็นต้นข้าวโพดหนึ่งเป็นต้นข้าวโพดสามเป็นต้นข้าวโพดหนึ่งเป็นต้นข้าวโพดนะคะ ตรงนี้เป็น ต้
กระบอง
นที่ยังเอาไม่ออกดอกต้นจะออก
ต้
เป็นแบบนู้นนะคะ
นเป็นต้นสีมาลาค่ะ
ต้นสีมะลา น่าจะออกดอกเป็นแบบนี้
ตัวนี้ อันนี้ดอกมันแห้งไปแล้วใช่ไหม
มาเร็วเดี๋ยวไปดูต้นไม้อื่น
มีต้นไม้อื่นด้วย
นี่กระบองเพชรสวยๆเป็นลูกสาวเพชร
ต้นลิ้นมังกร
แล้วนี่
ต้นนางกวัก
เรานี้ตัดไปเดี๋ยวไปพาดูเดี๋ยวพาไปเขาแล้วก็หญ้าที่เต็มไปด้วยดิน
นี่ ค่ะ
แล้วก็ต้น มานี่เลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
เข้ามาเลยค่ะ
ก็จะมีดอกที่กินได้ แล้วจะมี นี่
มีพืชผักสวนครัว
ต้นมะเขือค่ะ
ต้นมะเขือค่ะ ออกลูกย่างไหนดูสิ มะเขือออกลูกย่างคะ
ออกเครื่องเลยค่ะ
ไหนคะ
เดี๋ยวไปชมต้นไม้ใหม่
ไหนอ๋อไหนมาดูสิคะ ไหน
มานี่เลยค่ะ
ณิชา ณิชานี่อุ้ย
นี่นะคะ
ออกลูกแล้วค่ะนี่มะเขือเราออกลูกแล้วนะคะ
ดูแหละ
นี่เราใช้ปุ๋ย ที่เราหมักเองนะคะ นี่ออกลูกออกผลอยู่เรื่อยๆนะคะ อุ้ยนี่ณิชานี่ค่ะ
ค่ะอยู่นี่
เห็นไหมคะ
อยากลูกเล็กอยู่
ยังลูกเล็กอยู่เพิ่งออกดอกแล้วก็มีอะไร มีอะไรนี่
สามเป็นลูกใหญ่
มีอะไรคะ ต้นพริกใช่ไหมคะ
ต้นพริก เห็นไหมพริกจะมีหลายสีพริกอันนี้จะมีหลายสี
ค่ะ ค่ะ
ตามมาเลยค่ะเพชรแล้วก็เป็นลูกป้อนลูกโบ
ดูกระบองเพชรเหรอคะ เราปลูกไว้ตรงไหนบ้าง
ทามานี่ เดี๋ยวไปพาไปดูกระบองเพชร กระบองเพชรเห็นไหมกระบองเพชรอยู่ตรงนี้ท่าด้วย
มีกระบองเพชรด้วยค่ะอุ้ย
หอยทากด้วยทิ่มปากไหมอ่ะ
หอยทากแอบกินกระบองเพชรอีกแล้วครับท่าน เต็มเลย หอยทากแอบกินกระบองเพชรด้วยอ่ะ
ตรงข้างหลังก็มี
อันนี้คือสูตรผสมของสำหรับปุ๋ยบำรุงพืชดอกนะคะ เริ่มต้นคือเอาน้ำกะปิผสมกับน้ำเปล่านะคะ ละลายก่อนนะคะ หลังจากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ไปในน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่า 2 ลิตรนะคะ เพื่อที่จะลดในแต่ละสัปดาห์ สัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ จบคลิปแล้วค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ